ใครกำลังจะติดต่อมาหาคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ใครกันนะคะที่จะติดต่อมาหาคุณ เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ทั้งหมดนะ มาดูซิว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะคะ คนธาตุลมนะคะ หรืออาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะน่าจะเป็นคนที่ตัวของคุณเองนะคะ รู้จักเขานะคะ อืม เป็นคนที่คุณเคยรู้นะคะว่าเขาคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ เหมือนกับมันมีบางสิ่งบางอย่างนะที่มันทำอะไรลับหลังกันนะคะ แล้วคุณเองก็ไปรู้ไปเห็นน่ะ อืม ไม่ว่าคนคนนี้นะคะ จะเป็นใครก็ตามในชีวิตของคุณน่ะ เขาจะติดต่อมาหาคุณ เพราะตัวของเขาเองอะค่ะ มีความรู้สึกว่าเขาสำนึกผิดนะคะ เขาเสียใจ เขาอยากที่จะแก้ไขนะ ซึ่งบีมองว่านะคะ บางคนอาจจะเป็นเพื่อนของคุณก็ได้ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นคู่รักของคุณก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่คุณเคยจับได้ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณอะถ้าเป็นเพื่อนของคุณก็เหมือนกับคุณไปจับได้ว่าเขาแบบไปพูดอะไรไม่ดีกับคุณ หรือว่าเขาแบบเอ่อทำความเสียหายให้กับคุณแบบเนี้ยค่ะ เขาก็อยากที่จะกลับมาแก้ตัว ถ้าเป็นคู่รักนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เขาอยากที่จะกลับมาแก้ตัว อยากจะกลับมาขอโอกาสจากคุณนะคะ